สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเข้าครัวทำอาหารกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะบังเกิดมาจากเหตุเพราะฝนตกนะคะ แล้วเราก็คือไม่มีวัตถุดิบอื่นๆอยู่ในครัวนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็เราจะผัดกับพวก ผักนะคะที่เหี่ยวๆอยู่ในตู้เย็นนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็วัตถุดิบถัดมาก็จะเป็น พริกจินดาทอดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นก้านผักบุ้งนะคะ เป็น ก้านล้วนๆเลยนะคะ ก็คือยอดถูกเด็ดไปกินไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นคะน้าหนึ่งต้นนะคะ ที่เหี่ยวอยู่ในตู้เย็นเนาะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกชี้ฟ้า1เม็ดนะคะ แล้วก็พวกซอสทั้งหลายนะคะ ก็จะมีซอสปรุงรสนะคะ ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก แล้วก็ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำปลาค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ กระทะนะคะก็เพิ่งเสร็จจากการทอดพริกเมื่อกี้นะคะ เราก็เติมน้ำมันลงไปเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เจียวกระเทียมค่ะ เจียวกระเทียมนะคะ หอมได้ที่ก็ใส่ลูกชิ้นลงไปก่อนเลยนะคะ อันนี้เราก็ใช้ประมาณครึ่งถุงเนาะ เราก็จะผัดนะคะ จนกว่าลูกชิ้นจะแลดูพองๆบวมๆนะคะ เราก็จะปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลาอีกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดๆนะคะ แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ซอสพริกนะคะ อันนี้เราก็กะเอาเนาะประมาณเกือบ1ช้อนโต๊ะนะคะแต่ละอย่างที่ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักทั้งหลายนะคะ ทั้งพริกชี้ฟ้าคะน้า แล้วก็ก้านผักบุ้งนะคะ ผัดๆไปค่ะ พอสุกนะคะ ไม่ต้องถึงกับ เหี่ยวแห้งนะคะ เอาแค่พอสุกนะคะ แล้วก็เราก็ ขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะใส่นะคะ ก็คือซอสหอยนางรมนะคะ เราใส่ลงไปประมาณเกือบ1ช้อนโต๊ะนะคะ เรารู้สึกว่าความซอสนะคะ ความน้ำซอสมันน้อยเกินไปนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ ก็คือแค่ข้นแก้วพอนะคะ แค่ข้นแก้วนะคะ จะไม่ใส่เยอะเนาะ แล้วก็ผัดๆไปค่ะ อันนี้ก็คือจะได้ซอสหน่อยหนึ่งนะคะ ไว้กินแบบคลุกกับข้าวอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ ก็คือใส่พริก จินดาแห้งทอดกรอบนะคะ เราก็คือสับไปนะคะ พอหยาบๆนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ ให้คลุกเคล้ากันดีนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ สำหรับรสชาติของเมนูนี้นะคะ ก็คือจะมีรสชาติเหมือนเราผัดด้วยน้ำพริกเผาอะค่ะ แต่ก็คือมันจะมีความแบบเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ ซึ่งกินกับข้าวแล้วก็คือแบบอร่อยนะคะ เราก็คือแบบกินแล้วก็คืออร่อยนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูเนาะ เผื่อแบบวันไหนที่แบบว่าเบื่อกับข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็ขอฝากนะคะ กดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe นะคะ หรือกดติดตามให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ